ก็คิดถึงบ้านนะครับคิดถึงขอนแก่นใช่ก็แบบเป็นอารมณ์แบบ คิดถึงบ้านแบบ feel แบบครอบครัวเล่นสงกรานต์กับคุณยายอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบนึกถึง feel ที่แบบเป็นวัฒนธรรมแบบจริงๆอ่ะดั้งเดิมอะไรเงี้ย โอ้สุดยอด ไอ ถนนข้าวเหนียวไงโอ้โหคือตั้งแต่เด็กเลยอ่ะเออก็แบบมันก็เป็นแบบ ถือว่าเป็นถือว่าเป็น ประเพณีที่แบบคึกคักสร้างความคึกคักให้กับแบบขอนแก่นมากอะไรเงี้ยก็ดีครับก็ผมชอบมากแบบประทับใจแบบ เดินเล่นคือแบบมัน มันยิ่งใหญ่นะมันสนุกเออเออเออผมก็ชอบสาดคนสวยอ่ะเออ สวยสุดก็พี่อ้ำมั้งสวยสุดสวยสุด
พี่ณเดชน์พี่เวียร์แล้วกันนะเห็นสองคนพี่เวียร์วันนี้มางานด้วยกันครับพี่พี่เวียร์เป็นคนขี้ร้อนขี้ร้อนมากครับตะกี้อยู่บนเวทีก็ต่างคนก็ต่างเหงื่อแตกกันก็อยากจะสาดน้ำพี่เวียร์ให้แกแบบยิ้มสดใสเพราะแกเป็นคนยิ้มแล้วน่ารักครับผม
ว่าควรจะเล่นน้ำแบบไหนกันดีคะ
ก็จริงๆช่วงสงกรานต์ก็เป็นช่วงหยุดยาวนะครับก็ จริงๆก็มันก็จะมีวันครอบครัวนะวันผู้สูงอายุก็ถือว่า ก็พยายามหาเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็พยายาม เมาไม่ขับแล้วก็ไม่ดื่มสุราในขณะเล่นสงกรานต์นะเป็นผู้ชายแล้วแบบเหมือนกับว่าแบบเหมือนไปแบบหาแบบเออลวนลามผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ไม่ work ครับไม่ work รอให้เขาแบบ ยอมดีกว่าครับ <laughs> เออ